อุ้ยอุ้ย พี่เด็กมา
เอาลาก่อนครับ
เฮ้ยทำไมมีคนไปไฟกออ่ะ
สวัสดีครับ มองหน้า ไอเกสทำ
I get some water
ไม่รู้
ฉันอยากได้สักน้ำ
อ่ะ
ฮะ แล้วน้ำไปทำไมอ่ะ
กระตุกโอ้กระตุกโอ้ยกระตุกโอ้กระตุกโอ้ยโอ้ย bye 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 ไม่มาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เฮ้ยมันฮาฮูฮาฮูแล้ว
เดินหลงนะ
ฮาฮูฮาฮูขุดไว้เผื่อทำบ้านมันมี quest ทำบ้านจากไอ้นี่อยู่
คอร์สนะ
ไม่ใช่คอร์สบ้าน Nether แหละ
มา
มันมี quest ไง
ฮัลโหล โอตาคุครับ
โอตาคุเกมเมอร์
นัดใช่ไหมนัดมาแล้ว
สวัสดีครับ อ้าว
ได้โอตาคุ
อ้าว อ้าวผมก็นัดไงครับโอเคครับผมนัดไงครับ
นั
<laughs> นัดเบอร์หนึ่ง
ชื่อนัดครับไม่ใช่
ดตาคุ
นัดเบอร์สอง
ใครครับ
นัดตาคุอะ
พี่นัดเบอร์หนึ่งพี่นัดเบอร์สอง
ก็ผมนัดไงครับผมไม่ใช่ใครอื่นนะผมนัดครับพิกซอมบี้ครับ
กลับบ้านเราที่ขุดแบบมี quest เก็บ64 Nether quartz block
บล็อกเลยเหรอ
เก็บ glowstone แป๊บ
ใช่ pig ซอมบี้ 15ตัวไล่อ่ะลองทำดูดิ
มากครับ
ใจเย็นใจเย็นไป64 ประมาณ
เอ้ยมีนั่นด้วยไอ้นั่นอะน้ำตาแก๊สอะ
แคชเชียร์
204ประมาณ
แคชเชียร์เลย
240ชิ้นน่ะ ขุดมาให้ได้โอ้ยโอ้ยกระตุก
ไม่เยอะนะได้เวลด้วยไปปราสาทนรกป่ะเดี๋ยวพาไป
ขุดมาให้ได้ 204 ไปเลยเหรอ
ได้ครับผมเจอแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่งซี่ขอเก็บ glowstone ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยโดนยิง
เจอแก๊ส
เกาะ
โอ้ยโอ้โห แก๊ส
ไข่ตุ๋ยเพื่อนผม
แก๊ส
แก๊ส
อันนี้ผมเอาทิ้งเลยดีกว่า
แก๊สอยู่ฝั่งโน้น
โอเค ใช้
ผมจัดการแก๊สให้แป๊บ
ดาบไดมอนด์ธรรมดาดีกว่า
ฮัลโหลครับ
มันยิงมาถึงนี่เลยเหรอแก๊สอ่ะ อุ้ยอุ้ย พี่เด็กมา
เอาลาก่อนครับ เอาลาก่อนครับ
เอาลาก่อนครับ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 
อ้าว
ไม่ลาก่อน
ไม่นะ เปาคุงไปแล้วเซลฟี่
ไม่ มันจมอยู่ในลาวามันเกรียนน่ะ
โคตรเกลียด
ทำไว้ตรงไหนอะเตาเผา
เอาไว้ในบ้านเลย เอาใกล้ๆเตียงอ่ะเวลานอนมันจะได้โดนไฟเผาตายแล้วตอนแรกหมูมี2ตัวไม่ใช่เหรอทำไมเหลือ1ตัว
เหรอ หัวหนึ่งตัว
นัดหายไปไหน
เหมือนยืนค้างอยู่
โดนเมียเรียกใช้อะ
ยืนค้างอะไรอะตีผมไปเมื่อกี้
นี่ตรงบ้านจาก Nether brick เฮ้ยโอเคเผาทำไมมี quest ให้นี่อยู่ให้เอาไอเนี่ยไออะไรวะ ไอ brick อะ brick อะ
มาผมทำเองอ่ะผมทำเอง
ก็เอานี่ไปเผาไง ไอ้ก้อนเนี่ย
มีทองครับทางขวามือ
ทางใหม่ตรงนี้ยังไม่เคยไปเลยนี่หว่า
มีทองตรงขวามือครับ ไม่เอาเหรอ ทอง
โอเคครบ
ตันนะครับ
ขุดแป๊บเดียวถึงเบดล็อกเหรอวะ
โอ้โห ก็มันอยู่ใต้ดินอยู่แล้วไง Y20 เนี่ยตรงที่บ้านเนี่ย Y20
ผมอยู่ Y5
เผาเอ้ย เผา netherrack แล้วมันได้เป็นไรอ่ะ
ได้ nether brick ไง
อ๋อ
ก็15 อันน่ะน่าจะเสร็จไปแล้วนะ
อย่างมีสี่เอง
ก็ craft เลย
อ๋อเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อนี่ไงมีครบแล้ว โอเคสำเร็จหลาย quest แล้ว ไอ้ quest ง่ายก็โคตรง่ายไอ้ quest ยากก็โคตรยาก
ยังไม่ยัง ไอ้ big farm อ่ะโหดูดิจากไก่เต็มเลยอ่ะเหลือวัวสองตัวหมูตัวเดียวไก่
หมู
สองตัว
ใครฆ่าไปเหลืออยู่ตัวเดียวเองแย่
ผมจำได้ผมฆ่าไก่ไปตัวนึง
ผมฆ่าไก่ไปเยอะมากอ่ะ
มีใครอ่ะเนท
ผมฆ่าแต่ไก่
มันมีใครอ่ะเนท
ใครอ่ะ มิจิ
จริง
เนี่ยมันบุคคลที่ทำ quest พังในตำนาน มาดูคลิปนี้ด่าตัวแน่เลย
โหข้าวก็ไม่โตแล้วแม่งมาพังฟาร์มกูเนี่ยนะ จังไรอีหลีห่วย
ถึงกับเวลอีสาน
บุคคลอันตรายห้ามเอาเข้าเซิร์ฟคนเนี้ย
<laughs> ใคร มิจีอ่ะ
ตอนนี้แม่งก็น้อยใจ
มัน
ไม่ชวนแคสใช่ไหม
เออทำคลิปไม่บอกมันไงเพราะปกติต้องรอมันใช่ไหมเน็ตต้องรอมัน คนเดียวอ่ะ
เออ
เออ
คลิปที่แล้วก็รอนะ
นี่ทำอะไรไม่บอกมันไงมันเลยไป GG เลย
GG เนี่ย
GG เลยนะจ๊ะ
GGWP พูดเกมไหวแพ้
เดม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 
ผมตัดพาร์ท
เดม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 
จะย่องทำไม
ต้องบอก
จะทำบล็อกเหล็กเหรอ
ใช่มันจะต้องเป็นบ้านบล็อกเหล็ก
อย่า ทำอะไร
ทั้งหลังเลย
เนี่ย
กล้า
ผมเผาเหล็กไว้
ใครดับไฟกูไม่
เอาไฟไปจุดดิ
ผมกดไอ้นี่พังมาแล้ว
ผมยืนค้างอยู่
งั้นเดี๋ยวคราฟใหม่ก็ได้
อ่ะ
เฮ้ยแล้วใครล่องหนนะผมเห็นกล่องเปิดเอง นัดแต่
ฮะ
นัดล่องหนนะ
อ้าวออกทีนี้ก็ดับทั้งเซิร์ฟเลยนะ
กำแล้ว
เดี๋ยวไปขยายฟาร์มก่อน
ฟินไม่มีเหรอ
มีดินอยู่
อ้าวฟินหาย
ขยายไปทางไหนดีอะ
เอา ไม่มีเหล็กอะ
อ้าว มีฟิน
เหล็กก็ไม่มี เอาเหล็กนี่ก็ได้เอาเหล็กจากพื้นบ้านนั่นแหละ
นึกพื้นบ้าน
แหมมันจะเสร็จชาติไหนอะ quest นั้นอะ
ผมว่า part สุดท้ายอะฆ่า
อ้าว
Ender Dragon เสร็จก็ไม่เสร็จอะ
เอานี่เดี๋ยวขัดฟินกัน
ไปฆ่ายังไงวะ Ender Dragon
คือแบบต้องแบบปาลูกบอลในถ้ำด้วยนะ
แล้วก็ขุดขุดขุดไป
ได้ขัดได้ฟินแล้ว ได้ฟินแล้ว
เจอเพชร6 เม็ดตอนนั้นไม่เจอแล้วอีกอะไม่เจออีกเลย ไอหมูขึ้นไปดิ
แล้ว quest แล้วเพชรหกไม่ได้ไปทำอะไรบ้างอะ
ต้องให้เอามือกระตุ้น
เพราะว่า โอเคสวยเลยรถ อย่างไรแห่แห่แห่ แห่ แห่ เนี่ย glowstone เดี๋ยวต้องเอามาติดอีก
เอ้ยกูสโตนเราหายไปไหนหมด
มันโดนแก๊สบึ้มไปแล้วมั้ง
อ๋อรู้ละไปทำอะไรมา
ทำอะไร
ตกลาวา
กำ
กรรมเวรและเวรกรรม
โอ้บล็อก brick นี่ก็เยอะแล้วเดี๋ยวไปทำบ้านมี quest อยู่
ขยายแค่นี้พอขี้เกียจ
เฮ้ยคลิปในบ้านช่วยด้วย
โอ้ยคีบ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 ไม่ มึงยิงกันยังไงวะยิงไม่โดนเลยสองคนเลยเนี่ย
แม่งแหลก แม่งแหลก
โอเคนี่สว่างพอเนี่ย
สวัสดีพี่บี้
What the fuck boom
โอ้ย โอ้ยทำไมซอมบี้เยอะจัง
เขาไม่เติมแล้วเกมเขาจะไปซื้อผัวให้
ฮะ
กินกระต่ายไปก่อนแต่ผมผัดกระต่ายให้กิน
ฮะ
เจอ Enderman
ฮะ Enderman อ่ะ มันมี quest ให้มันไล่
ใช่เจอ Enderman
มี quest ให้ Enderman ไล่15ตัวด้วยฮะอย่าลืมทำนะ
โอ้
ต้องฆ่า
ไล่อ่ะให้มันไล่
ลอง
หลังเจอ Enderman เจอ
ฆ่า
skeleton
โดนไล่ตั้งแต่ part แรกแล้วคุณเด้อ
15ตัวนะ
โอ้
ฮะ
ทาง main spawn
เอาบล็อก brick มาให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะเอาไปทำบ้าน
ฮะ
brick อ่ะจะเอาไปทำบ้าน
ที่ขุด diamond เลยแล้วกันผมรีบแล้ว
อิดเหรอ
อิฐอะเออใช่
โอ้ยนี่ไง what เฮ้ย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 เยอะเกินเยอะเกิน no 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 no
แล้วก็ทรายอีก
แต่เนี่ยฮินเนเตอร์
โอหิน Nether ปล่อยมันไปเถอะ
เฮ้ยผมเจอถ้ำใหม่อ่ะใครว่างๆมาช่วยหาแร่หน่อยเร็ว
ทำ quartz block ได้อีกอันหนึ่ง เย้ได้ quartz block 11อันแล้ว quest ใกล้สำเร็จแล้ว
Quartz block ต้องการ16เฮ้ย64
64โอเคสร้างบ้านต่อ
ได้ยินเสียงสลัม
โอ้ยย้อนกลับไป ข่าวดีครับ เงียบขนาดนี้ เมื่อเสียงนี้ไม่ชัด โอเคเวทสร้างบ้านจากอีเทเสร็จแล้ว เป็นง่ายขนาดนี้
เฮ้ยซอมบี้โดนฟ้าผ่าต่อหน้าเลย
ไปเผาได้ไหมเนี่ย
ฮะซอมบี้โดนฟ้าผ่าต่อหน้า
เออ มันไฟไหม้ในถ้ำเนี่ยแล้วมันเสียงฟ้าผ่าพอดีน่าจะฟ้าผ่านั่นแหละ
แล้วมันผ่าในถ้ำวัดเดอะ
เออ
วัดเดอะไหมครับ
เดี๋ยวไง
โอ้คิตตี้คิตตี้ no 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 ได้ยินได้ยิน มันได้ยินแต่เสียงฟ้าร้อง มันหาก็ยังลงพื้นเลยฟ้าน่าจะได้ยินว่าฟ้าอยู่ใต้ โอ้ยมึงหา creeper ให้สองตัว เอาชิคก้า
ได้เหล็กกลับบ้านบึ้มมารอบเนี้ยจริง
เอาบ้านบึ้มไปเลยชิบกาย
ดูธนูหนักกลางฝน ศึกธนูกลางฝน
โอ้ what the โอ้ย
อะไร
กูตายกูตายเฮียกูตายกูตายตาย no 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 โอ้โหโดน creeper ระเบิด3ทีซ้อนอ่ะ
กำ
แบบมันโดนมาตัวหนึ่งแล้วตุ้มตุ้มตุ้ม skeleton ยิงกูซ้ำอีกทีหนึ่ง เหลือ2 หัวใจมั้งเมื่อกี้
เกือบ
โคตร RIP
เย่ใกล้ทำ quest ทางบ้านเสร็จแล้ว สู้รบอยู่สู้รบอยู่ มันยากมาก เผาเต็มเลยเผาเต็มตีเลย โอ้เนี่ยมันเยอะจังวะ ใช่มันเยอะมากเอา redstone torch ไปปัก ตายก่อนนี่ดูเตรียมไว้ นี่ redstone torch เอา redstone torch ไปปักเล็กแค่นี้ อินดี้ป่ะมีแค่นี้ มีแค่นี้มันยาวแค่ไหนอะ เอาแค่นั้น redstone เยอะมาก เออตรงนี้แหละเห็นวิวด้วย ลาที่สำคัญ ไม่เลยเดินขึ้นนี่เลย ไหนไหนไหน เนี่ย โอ้ที่หันปั๊บเลย โอ้ผมเห็นชื่อคุณด้วย ต้องแถวลาวาเนี่ยน่าจะมีเราไปหาเหล็กดีกว่าเหล็กหาเยอะหาร้อยก้อนเลย
เฮ้ยผมทำบ้านอิฐเสร็จแล้ว quest ตึ้งดึงตึ้งดึงเสร็จแล้วหนึ่ง quest
เอา quest เหล็กก่อน
เดี๋ยวผมทำ quest ง่ายๆสร้างบ้านอะไรอย่างนี้เสร็จก่อน
ได้มาเก้าก้อน
ไม่ใช่ฟ้าผ่า creeper ไป creeper สายฟ้านะ
โอ้โหอันนั้นเนี่ยชิบกาย
ไอ้ที่มันระเบิดแรงกี่เท่านะ4 หรือ 5 เท่านะ
ที่ขุดเผานะมีที่ขุดไหม ไม่มีไม่มีมี diamond อันเดียว ผมเรียกว่าเหล็กมา ทำของสเต็ง ครับเบิร์ชมาร์ติน ครับไอรอนนี้ ของจะเต็มตัวแล้ว ฟ้าที่ผ่าจังเลย อยู่ในถ้ำยังมีเสียงฟ้าผ่านะ ต้องเปิดตะกร้า เอาอย่าโกงดิคุณโหจะตายก็ตายเลย ได้ตายแล้ว โอ้โอ้ยโดดยิงเลยกู โคตรโหด แม่งตรงนี้ ดีนะเคยเป็นเรียนคีย์บอร์ดมาก่อนที่พิมพ์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เขียนคีย์บอร์ด โอ้ยขอบคุณ creeper ระเบิดให้เราเจอเหล็ก แล้ว creeper ก็ระเบิดข้างหลังซ้ำอีกที นี่ลง monster เหรอ กูจะถามว่านี่ลง monster เหรอโอ้โห skeleton ที่ยังมีอ่ะ ใต้ตีนนะเยอะมากโอ้ยจะตายเว้ย RIP หัวร้อนเลย หัวร้อนเกมเมอร์ที่แท้จริง โอ้ย15อันไอ้15อันน่าสงสารตามจากข้าไอ้ชีนั้นเลย ทำเรื่องเหรอ เดี๋ยวมาที่ทางเดินเนี่ยไปทำอะไร ทุกอย่างที่มีตอนนี้ใช่ ไม่เก็บของมาต้องวิ่งหนี เวลา
หาของ
เลือดก่อน
นี่ไงได้ถ้ำใหม่แล้ว
เย่ สำเร็จ quest แล้ว
Creeper
เหลืออีก2 quest
โอ้เอ้ยเฮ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 ้ยขอ
Creeper นะฮะ
ระเบิดนี่เอา
เรียงของก่อนไปได้หรอ Creeper
สเกลสเกลสเกลยิง
โอเค
เอ้า
คราวนี้ quest ง่ายๆ
นับเหรอฟังนับเหรอตายแล้ว สงสารนั่งดูเช ของ ตรงนี้ผมมาแล้ว ลาก่อย ผมมาใกล้ตายละพี่เลวินเลวิน ตามไม่เจอผมแน่ เลวิน โอ้ย creeper ทั้งหมด ถลกเหล็กแป๊บเหล็กนี่ขาดบึ้มบึ้ม อ๋อ ผมเจอ นี่มันดง creeper ถ้ามี creeper นี่จะร้องไห้เลย โอ้โหผมนี่ร้องเลย โอ้ย ตกใจเลยตกหลังกระเด็นเลยพี่ กระเด็นเลย แม่มดยังมี redstone นี่สำคัญนะสำคัญอยู่แล้วครับ เราไม่ได้เก็บ quest 640 อัน 640 อัน ใจละลายขุดมานี่ก็ได้ 6 4 5 8
แก เอาคุณรู้ไหมค่ะไม่ให้มาอีก
เออมี quest เอาธนู enchant จาก skeleton เลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ให้พ่อทำ
แต่ละ quest นึงแบบ
ได้ไอ้ชาม โอ้ย ดีนะทำกันเยอะไม่ใช่ว่าไม่มีคนมาทำเยี่ยมยอด Enderman ไล่ถึง5ตัวนี่คงต้องไปทำใน The End แล้วมั้ง ทำใน The End นี่โคตรง่ายอ่ะ ทำวันนี้ยังเจอไม่ถึง2ตัวเลย ในถ้ำด้วยแหละมันไม่ค่อยเกิด แล้วก็ฆ่ามาเรียบร้อย คือ quest สร้างบ้านด้วย stone brick ง่ายๆ ว้าวเลยนี่หว่า เก็บทิ้งเหล็กทิ้งเหล็กจริงๆต้องสร้างได้ไงไม่ดีเลย เออมี quest นะเว้ย ตอนจะหมดแล้วเนี่ยที่ตาย ผมมีจะได้ทำอะไร เฮ้ย creeper บนบ้าน ไม่เข้าใจเลย สว่าง โหทีเดินข้ามเหล็กไปเลย
<laughs>
ผมไล่ชุด ตรงนี้วางเท่าไหร่ ไว้แต่เกมในตำนาน ไว้แต่นะไอ้ตำนาน อ่ะ ตีเลย เดี๋ยวมี quest เนื้อซอมบี้ด้วยดีกว่า quest โคตรง่าย quest เนื้อซอมบี้ เอา20 อันเลยเก็บไว้ ผมได้เก้าแล้วผมได้ ผมมีแค่เนื้อซอมบี้แล้วก็ลม ไม่ต้องไหลตามน้ำนะเห็นนะ ทำไหลลงเนี่ยคิดต่างได้ละ
<laughs>
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย